ปังชีสแฮมดอกไม้ในสวนค่ะ
ขอบอกเลยว่าเมนูนี้นะ ทั้งน่ารัก ทั้งอร่อย รับรองว่าโดนใจสายกินและสายถ่ายรูปแน่นอน
รสชาติดีสวยด้วย
เริ่มจากการผสมครีมชีส พาร์เมซานชีส พริกไทย เกลือ น้ำเลมอน ใบสะระแหน่ คนให้เข้ากัน
ทบฟาร์มเฮ้าส์ขนมปังแซนด์วิช ชนิดแผ่นค่ะ ขนมปังเนื้อนุ่มหอมหอม ไม่มีคอเลสเตอรอล ไม่ใช้แป้งสาลีฟอกขาวค่ะ
กดขอบขนมปังทั้ง4ด้าน โดยเว้นขอบรอบๆไว้เหมือนเป็นกรอบรูป ทาครีมชีสลงบนขนมปังให้ทั่วแผ่น หั่นครึ่งหน่อไม้ฝรั่ง จัดเรียงตามแนวตั้งให้เต็มแผ่น โรยออริกาโนให้ดูเหมือนหญ้าบริเวณด้านล่างของขนมปัง ม้วนพาร์มาแฮมให้เป็นรูปดอกไม้และวางตกแต่ง นำเข้าเตาอบที่อุณหภูมิ 180 องศาเซลเซียส ประมาณ 5-7 นาที จนครีมชีสตั้งตัวและหน่อไม้ฝรั่งก็สุกกำลังดี เพียงเท่านี้ก็ได้เมนูงานอาร์ตมากเลยค่ะ Easy Yummy อร่อยง่ายๆค่ะ
อร่อย หอมชีสออริกาโน รสชาติดีสวยด้วย